วันนี้ก็พบกับรายการเขาแจกอะไรฟรีกันไหนคุณอังเปาพูดสิ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีออเดอร์มา ก็คือ
อะไรนะออเดอร์อะไรนะ
หงอนพญานาค หงอนพญานาค
หมอนพญานาค <laughs> หมอนพญานาค โอเค keyword แรกคุณอังเปาจะเอาอะไร
หงอนพญานาค
หมอน พญานาค พญานาค โอเคนี่ไงหมอนพญานาคคุณอังเปาเห็นหรือเปล่า
ไหนดูสิ
นี่ไงหมอนพญานาค
โอ้โห
หมอนพญานาคเถื่อน
เดี๋ยวอันนี้มันพญานาคแล้วไม่ใช่หงอนพญานาค
โอเค keyword ต่อไปคุณอังเปาจะเอาอะไรดี
ไหนขอดูก่อนเนี่ย
อะไรดี เอา keyword ที่เรายังไม่เคยหาเลยอะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
วิญญาณฟรี วิญญาณฟรีครับ
โอเคคุณอังเปาจะเอาอะไรดี
เดี๋ยว มานะเข้าเดี๋ยวมานะเข้าน้ำไป
โอเคตอนนี้คุณอังเปาได้เข้าห้องน้ำเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่ช่อง Easy Boy นี่ โอ้ my god เกเรโอ้อะไรวะเนี่ย โอเค50ภาพเกเรโล แอนเกเรตาโลรูปภาพอ๋อมันเป็นเมืองไอเกเรโลก็เกเรตาโลอ่ะ ต่อไปอะไรดีเนอะ ไก่ ฟรี ไก่ฟรี ไก่ฟรี โอ้20,000รูป ฟรีไก่แอนธรรมชาติรูปภาพ แจกไก่ฟรีใครจะมาแจกไก่ฟรี <laughs> ใครจะมาแจกไก่ฟรีไก่ตัวละ200-300โอเค ต่อไปอะไรดี ต่อไปเอา โอเครอคุณอังเปาโอเคตัดไปตอนที่คุณอังเปาได้กลับมาแล้วโอเคจะเอา keyword อะไรต่อไปดี
เขาคิดกันเนี่ย
โอเค
จักรมิติจักรวาล
มิติจักรวาล นี้
นี่มีแต่เด็กนะ
จักรวาล
อันนี้ขอช้อยสุดท้ายนะ
โอเค มิติจักรวาล
ฟรี
ฟรี โอ้
ฮะ จักร
90รูปฟรี ดวงดาวสามมิติจักรวาลรูปภาพ โอ้ my god โอเคนี่คือ keyword สุดท้ายหรือจะเอาอะไรต่อดี
ผมคิดไม่ออกแล้วอ่ะขอจบที่ไปเลยกัน
โอเคเดี๋ยวมี keyword สุดท้ายแถม
นายกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
นายกฟรีครั้งหนึ่งนายกโชว์ผลงาน6 เดือนทั้งปีโอ้ แกนี่ซะด้วยแกนี่แกนี่โอ้ my god
แต่นี่
โอเค รายการนี้ก็จบเพียงเท่านี้บอกลาคนดูสิคุณอั่งเปา
สำหรับ สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์บูม
ใครที่ไม่กดไลค์กดแชร์คนนั้นมันเป็นเกย์
ไลค์เลิฟ